네, 제가 이제 이 년 만에 다시 드라마를 하는데요. 뭐 많은 분들이 알고 계시지만 모르는 분도 계시니까 설명을 좀 해드리자면은 도시정불이라는 드라마고요. 지금 어, 일본 로케는 끝난 상태고요. 이제 한국에서부터 어, 미얀마까지 다시 촬영을 시작해야 될 텐데요. 뭐 꽃보다 남자와 장난스러운 키스에서 조금 부드럽고 조금 음, 차분한 이미지의 캐릭터를 맡았다면 어, 이번에는 조금 더 남성답고 조금 더 연기적으로도 성숙할 수 있는 어, 역할이라고 생각을 했어요. 뭐 분명히 자신 있게 말씀드리고 싶은 거는 어, 또 다른 김현중을 보실 수 있을 것 같고요. 또 그만큼 액션 씬도 많고요. 또 여러분들이 생각하는 재미난 장면들도 많고요. 또 여주인공과의 어, 멜로도 있으니까요. 어, 여러분들이 어, 신선하게 볼 수 있는 작품인 것 같아요. 태국에서도 많은 시청 부탁드리고요. 뭐 한국 돌아가서도 어, 내일만큼은 김현중으로 살아야겠지만 앞으로는 이제 백밀이라는 인물로 살아갈 테니까 많은 기대해 주시기 바라겠습니다.
ค่ะอ่ายังไงก็พอดีคราวนี้ที่เป็น City of Conquest กลับมาภายใน สอง ปีนะคะเป็นซีรีส์ใหม่
ครับ
ก็ไม่เหมือนที่ในอ่า Playful Kiss หรือว่าอ่าใน เอฟ โฟร์ อะค่ะ
อ่าฮะ
เอ่อถ้าเกิดว่าในเรื่องสองซีรีส์นี้คุณฮยอนจุนเขาออกเป็นอ่าผู้ชายเสน่ห์ที่น่ารักน่ารักนะคะ
อืม
คราวนี้กลับมากับซีรีส์แอคชั่นนะคะ ก็ถึงจะได้เห็นคุณฮยอนจุนเขาเป็นเอ่อผู้ชายที่แข็งแรง แล้วก็ผู้ชายที่ tough แล้วก็มี charisma นะคะ ซึ่งช่วยติดตามด้วยแล้วช่วยเชียร์ด้วยอะค่ะ แล้วพอดีจะมีเรื่องรักหวานๆกับนางเอกด้วยอะค่ะ ที่คนแฟนๆหลายคนเอ่อรอกันอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเอ่อกับ City of Conquest อาจจะดูเอ่อภาพใหม่ของด้านของคุณฮยอนจุนได้อีกรอบหนึ่งอะค่ะค่ะ
อ่าก็ต้องติดตามนะฮะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นบท
ใช่ค่ะต้องติดตามช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
ใช่ช่วยเชียร์ด้วยมีบทแอคชั่นด้วยต้องแสดงแอคชั่นด้วยต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมไหม
ค่ะ ค่ะ
뭐 액션씬도 액션씬이지만 조금 아직까지는 여러분들에게 선보이지 않았지만 뭐 와이어 줄을 매달고 와이어 씬들 그리고 옥상에서 매달리는 것들이 좀 위험한 것들이 꽤 많았어요. 또 오토바이 씬도 있고요. 아직 공개는 안 됐지만 곧 공개될 것 같거든요. 어, 많이 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
ค่ะก็ในซีรีส์ City of Conquest นะคะเป็นเป็นซีรีส์ของแอคชั่น
อ่าฮะ
เอ่อคุณยอนจุงเขาต้องติด wire ต้องบิน แล้วการมีมวยด้วย ซึ่งอ่าอาจจะดูอันตรายได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าพอดียังไงก็อ่าถ้าดูซีรีส์เนี่ยจะรู้ได้ว่าคุณยอนจุงเป็นยังไงในซีรีส์
ครับ
ซึ่งช่วยเชียร์แล้วก็ติดตามซีรีส์ด้วยนะคะ
อ่าก็ต้องช่วยเชียร์และติดตามนะฮะมาถึงเรื่องความฝันของคิมฮยอนจุงอ่ามีใครรู้บ้างว่าเขาฝันอะไรไว้ เขาอยากจะไปท่องเที่ยวนะฮะคือได้บินออกไปท่องเที่ยวในอวกาศใครอยากไปนอกอวกาศกับคิมฮยอนจุงฮะ <laughs> ตายนอกอวกาศยังอยากจะไปกันนี้อ่านะปัจจุบันความฝันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเออ ฉันขอเป็นคนขับก็ได้
뭐 그렇게 실현 가능성이 없는 꿈은 아니라고 생각하고요. 지금 뭐 시대가 변하면서 이제 우주 여행이라는 어 모르겠어요. 뭐 슬슬 어 소수에 한정돼 있지만 앞으로 몇십 년 뒤에는 제가 조금 늙어서는 좀 대다수의 인원이 갈 수 있는 그런 왕복 우주선이 발명되지 않을까 생각해요. 그때 뭐 한번 가보고 싶네요.
ก็ใช่ค่ะยังเป็นความฝันอยู่เอ่อพอดีตอนสมัยเด็กก็เอ่ออยากรีบไปความฝันอยู่นะคะ
ครับ ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมพวกเธอถึงกรี๊ดขนาดนี้ เพราะเมื่อกี้ ฉันเผลอไปสบตาเขา ฉันเข้าใจแล้ว ใจสั่นน่ะ สบตาอย่างเดียวไม่พอคิมฮยอนจุนยิ้มหวานมาก อยากให้ทุกคนได้สัมผัสอารมณ์นั้น ต่อโอ๊ยข้อไหนแล้วล่ะเนี่ย ข้อนี้ อยากให้คิมฮยอนจุงฝากถึงแฟนคลับของชาวไทยของเราให้หายคิดถึงหน่อย
저기 우리 태국 팬.
네. 어, 항상 이렇게 태국이 참 거리상으로는 멀지만 또 비행기를 타면은 여섯 시간 채 안 되는 또 가까운 나라잖아요. 뭐 항상 여러분들 멀리서 응원해 주시는 거 이렇게 찾아와서 보답드리는 거 당연하다고 생각하고요. 앞으로도 태국에서 많이 응원해 주시는 만큼 좋은 앨범, 좋은 드라마로 어, 여러분들께 다가설 테니까요. 어, 여러분들도 멀리서나마 응원 많이 해주시고요. 또 저 역시도 태국 팬들을 위해서 노력 많이 하겠습니다. 감사합니다.